เอาเพชรพารวย สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วพี่น้อง ลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่ วันศุกร์ที่ 30 พฤษภา 2568 งวดสุดท้ายของเดือนพฤษภา สิไปเริ่มใหม่พุ้นแล้วบัดนี้ วันที่ 2 มิถุนาแล้วเนาะพี่น้อง บัดนี้ เป็นงวดสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ ของเดือนนี้ วันที่ 30 เป็นจั่งใดพี่น้อง หมานบ่น้อ อาจารย์ไก่เลขวิ่งคือมานำกันเนาะ เลขวิ่งเลขรูดนี่ เลขบนมันออก 374 เลขล่าง 63 เด้อพี่น้อง เมื่อคืนนี่ ของอาจารย์ไก่บัดเลขวิ่งมึงนะ เลขออก 74 เลขวิ่งกอดข้อกันมา เพิ่นให้วิ่งบนล่างนี่ 4 กับ 7 เนาะ กอดข้อกันมา ส่วนเลขล่างออก 63 ของเพิ่นบัดมีแต่ 73 เนาะพี่น้อง ของเพิ่นบ่เข้าพี่น้อง จับคู่บ่เข้า เลขวิ่งกันมานำกัน เฮาก็มาตามกันต่อแล้วพี่น้องเด้อ ของอาจารย์ไก่ วันศุกร์ที่ 30 68 เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นเงา วิ่ง วิ่งบนล่าง 3 กับ 6 คือสิบ่มานำกันดอกเนาะพี่น้องเนาะ 3 กับ 6 มันออก 63 นะ งวดนี้ก็ได้ 3 กับ 6 เพิ่นเน้น 6 เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเน้น 6 3 กับ 6 ก็คือสิบ่มากันที่น้องมันออก 63 นะ เอา คันว่าสิบ่มานำกัน คือจับ 36 ให้นำอยู่เนาะพี่น้อง เอา เพิ่นให้จังใดก็ตามนั้นนะ 35 36 ยังมานำกันอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นยังจับคู่ให้อยู่ 38 ว่าสิบ่มายังจับคู่ให้อยู่เนาะพี่น้อง อันนี้เว้าเอาซื่อเด้อพี่น้อง แต่ส่วนอาจารย์ไก่เพิ่นบ่ได้เว้าได้ว่าที่เว้าเอาเด้ ที่ว่า 6 กับ 3 คือสิบ่มานำกันนี่เว้าเอาเองเด้ 39 64 65 มีฮอดเบิ้ลบาดนี้ คือมาแปลกแต่เนาะ มีฮอดเบิ้ล 66 บาดนี้ 68 มีฮอดเลขเบิ้ล 66 69 ลืมข้าวเลขสามตัว ส่วนเลขสามตัว 168 369 งวดที่แล้วคือยังงั้น งวดที่แล้วคือยังเน้นทั้งติด 7 ติด 8 งวดนี้คือเน้นให้ติดแต่ 6 อย่างเดียวเนาะ บาดเนาะ 68 69 ตัวเน้น งวดที่แล้วเน้นติด 6 งวดที่แล้วเน้นติด 7 ติด 8 นะพี่น้อง นั่นของเก่าอยู่ผนังนั่น เห็นบ่ งวดที่แล้วเน้นติด 4 ติด 7 งวดวันนี้เน้นติด 6 อย่างเดียวพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ เดี๋ยวสิทวนลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่ วันศุกร์ที่ 30 นี่ บนล่างเพิ่นให้ 3 กับ 6 เพิ่นเน้น 6 ส่วนจับคู่นี่ก็คือ 35 36 38 39 64 65 แล้วก็ 66 68 69 เลขสามตัวแม่น 168 369 เพิ่นมาเน้น 68 กับ 69 งวดนี้เน้นติด 6 เลยพี่น้องเด้อ สองคู่นี่ อ่ะ พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่านได้ ชอบก็ผ่านเนาะ โอ้ย ไม่ชอบก็ผ่านเนาะพี่น้อง เอา ขอบคุณอาจารย์ไก่หลายครับผม ขอให้พี่น้องเฮามันๆ กัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม